ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาบอก สี่ ข้อบวกหนึ่ง ที่พอร์ตสถาปัตย์ของพี่ๆที่เขาติดกันเนี่ย มักจะมีเหมือนกัน ก่อนที่จะไปฟังนะครับ เรามีคอร์สสถาปัตย์ออนไลน์นะครับ เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ บริหารเวลาได้เอง เริ่มต้นเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ใครสนใจก็ทักที่ลิงก์ตรง description ข้างล่างได้นะครับผม ข้อแรกนะครับ Portfolio มักจะมีการจัดหมวดหมู่ที่ชัดเจน บางคนเนี่ยมีงานเยอะนะครับ แล้วก็ ใส่ไปเลย ใส่ตามที่ตัวเองอยากจะใส่ ปรากฏว่าพอร์ตเนี่ยดูสเปะสปะมากเลยนะครับ กรรมการเปิดมาก็ไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหนดี การแบ่งหมวดหมู่เนี่ยทำให้อาจารย์ได้โฟกัสชัดเจนว่าอ๋อใน part นี้เรากำลังดูงานลายเส้นอยู่นะ ในใน part นี้เราดูงาน sketch design อยู่นะ ส่วนข้อที่สองนะครับ เป็นเรื่องของการจัดระเบียบของหน้า portfolio นั่นเอง ในแต่ละหน้าของ portfolio นะครับ ไม่ใช่แค่เป็นการยัดงานใส่ลงไปให้เต็มๆนะครับผม บางทีพอร์ตแน่นไปก็ไม่ดี พอร์ตแน่นไปสำหรับพี่ก็คือประมาณ สี่ งานเนี่ยเริ่มแน่นแล้ว และที่สำคัญต้องมีการจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ ขอบถ้ามีงานข้างบนกับงานข้างล่าง ให้ขอบเนี่ยมันอยู่ตรงกันนะครับ ตัวหนังสือชิดขอบด้านใดด้านหนึ่งหรืออยู่ตรงกลางภาพด้านล่างนะครับ มันก็ทำให้พอร์ตของเราเนี่ยดูแบบน่าชมมากขึ้น ข้อที่สามนะครับ หมัดเด็ดในทุก part ของพอร์ตเราเนี่ยควรที่จะมีผลงานชิ้นเอกอย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อเป็นหมัดเด็ดให้อาจารย์เนี่ยหยุดอยู่กับพอร์ตของเรานานขึ้น ถ้าใครดูคลิปรีวิวพอร์ตของ channel เราบ่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยจะมีพอร์ตหน้านึงอ่ะที่ใส่ผลงานหนึ่งหน้าเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งงานชิ้นนั้นเนี่ยก็มักจะเป็นงานที่มีรายละเอียดเยอะ ถ้าเป็นงานลายเส้นก็คือแบบลายเส้นตาแตกเลย หรือถ้าเป็นงาน sketch design เนี่ยก็จะมีการใส่กราฟิก การวิเคราะห์ การออกแบบ Presentation ต่างๆ ที่ ละเอียดนะครับ แต่ก็อย่าให้มันมีผลงานชิ้นเด็ดเยอะเกินไปนะครับ มันจะกลายเป็นว่ามันไม่พิเศษนะครับ เอาแค่หมวดละหนึ่งชิ้นเนี่ยก็โอเคแล้ว และข้อที่สี่นะครับ พอร์ตที่สื่อถึงความเป็นตัวตนของเรา ข้อนี้จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นคนที่ทำงานมาเยอะจริงๆนะครับ จนงานเนี่ย เริ่มมีความชัดเจนแล้ว ถ้ามีงานแค่สิบกว่าชิ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดเจนว่าเออเราถนัดในด้านนี้นะ เรามีตัวตนแบบนี้นะครับ ถ้าเราสื่อความเป็นตัวเองของเราได้มากขึ้น อาจารย์ก็จะรู้จักเรามากขึ้น สนิทใจกับเรามากขึ้นนะครับ ก็เป็นผลดีต่อเรามากเลยนะ ถ้าเกิดพอร์ตของเราเนี่ยสื่อสารความเป็นตัวเองออกมาได้ ที่บอกว่าต้องทำพอร์ตให้เยอะมากพอเนี่ยนะครับ เพราะว่าบางทีทำพอร์ตไม่กี่ชิ้นเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่งานปูพื้นฐาน ซึ่งใครๆก็ทำกันนะครับ แต่พอไปถึงสักระยะหนึ่งเนี่ย หลายๆคนก็มักจะแสดงความเป็นตัวเองออกมาแล้ว บางคนชอบงานเรียบหรู เขาก็จะทำงานเรียบหรูได้แบบดีมากๆ บางคนชอบงานแบบฉูดฉาด ก็งานเขาก็จะจัดเต็มมากเลยนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นการดีนะถ้าพอร์ตของเราเนี่ยได้สื่อสารแทนคำพูดของเราให้อาจารย์ได้เข้าใจนะครับผม ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ข้อพิเศษที่เป็นข้อบวกหนึ่งเข้ามานะครับ เป็นข้อที่สำคัญมากเลยก็คือ คุณภาพของงาน เราควรใส่ใจทุกงานนะ นี่เป็นสิ่งที่พอร์ตที่สอบติดกันนะครับ มักจะมีเหมือนกันเลยก็คือการใส่ใจในเรื่องของคุณภาพนั่นเอง ใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาเรียน onsite กับเราได้นะ เรามี สอง สาขาเลยนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ที่ Channel สมุดสเก็ต Channel ด้วยนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ